ที่บอกเมื่อกี้ก่อน ซ้าย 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 เรียบร้อยใจเย็นใจเย็น ยกไม้ขึ้นไปหามัน ตั้งท่าไว้ ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
การจับมือน้องหมวยยังไม่ถูกต้องนะน้องหมวยยังไม่ก็คือการที่เรา จับมือไม่ถูกจับไม่ถูกเนี่ยคือเรายังไม่ชิน ต้องจับบ่อยๆนะครับเราถึงจะชินนะครับ
โอเค ยกไม้ขึ้นไป
กางมือซ้ายด้วยครับ
ซ้ายยกขึ้นไป
ตั้ง มือซ้ายขึ้น
ซ้ายยกขึ้นไป
เฮ้ยไอ้
เนี่ยได้หลายลูกแล้วเห็นไหม แขนซ้ายต้องยกด้วยนะ ให้น้องเสิร์ฟให้น้อง เดี๋ยวเสิร์ฟ ตั้งท่าไว้ครับแขนซ้ายยกไว้
เฮ้ย ไป
แขนซ้ายยกไว้
เยี่ยม
กลับมาอยู่ในท่าตั้งท่าแรกเลยกลับมาอยู่ในตั้งท่า
เข้าใจเทคนิคไหมครับน้องหมวย
ได้อยู่นะ แขนซ้ายครับแขนซ้ายยืดไว้ยืดแขนซ้ายไว้ แขนซ้ายยืดไว้ มีใครไหมเอาไหมลองดูลองดูไหมครับลองดูไหม
ให้น้องผู้ชาย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชื่อแบงค์โอเคน้องแบงค์
น้องแบงค์นะครับ
แบงค์ ตั้งท่าที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับถนัดขวา แขนขาซ้ายอยู่หน้า แขนซ้ายยก โอเค จับไม้ก่อนจับไม้ดีก่อนจับไม้ดีนะ